คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของผืนดินที่ไม่ยอมรับร่างคนตายไหม ป่าช้าที่รวมแต่ศพคนตายผิดธรรมชาติ และความแค้นฝังลึก เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเข้ม หนุ่มจอมขมังเวท คุณเข้มได้เล่าบทเรียนราคาแพงของการลองวิชาให้ฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2550 เข้มกำลังห้าวเป้ง เขาหลงใหลในไสยศาสตร์และเครื่องรางของขลังอย่างมาก ได้ยินกิตติศัพท์ของป่าช้าเก่าในอำเภอสบปราบจังหวัดลำปาง ว่าเป็นที่ฝังศพคนตายโหงล้วนๆ ทั้งถูกฆ่า อุบัติเหตุและฆ่าตัวตาย แม้แต่หมอผีเขมรที่ว่าแน่ยังไม่กล้าย่างกรายเข้าไปตอนดึก เข้มอยากลองดีจึงชวนเพื่อนรุ่นน้องอีกคนชื่อบอยไปเป็นเพื่อน พวกเขาเตรียมมีดหมอและสายสิญจน์มุ่งหน้าไปที่ป่าช้านั้น ทางเข้าเป็นป่าสักรกทึบ และมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมจนมืดมิด บรรยากาศเงียบสงัด ไร้เสียงแมลงกลางคืนอย่างผิดปกติ อากาศเย็นเยือกและหนักอึ้งเหมือนมีคนนั่งทับไหล เข้มเดินนำหน้าถือเทียนเล่มใหญ่สองทางเดินเข้าไป ยิ่งเดินลึกเข้าไปกลิ่นเหม็นเน่าก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่กลิ่นซากสัตว์ แต่เป็นกลิ่นฟอร์มาลีนผสมน้ำเหลือง พวกเขาเดินมาถึงลานกว้างที่หลุมศพเรียงรายไร้ระเบียบ ดินบางหลุมยังใหม่ๆ เหมือนเพิ่งกลบฝังได้ไม่กี่วัน
เข้มเลือกทำเลใต้ต้นตะเคียนคู่ เพื่อปักหลักทำพิธีปลุกเสก เขาขึงสายสิญจน์ล้อมรอบพื้นที่และเริ่มบริกรรมคาถา บอยนั่งตัวสั่นอยู่ข้างๆ คอยระวังหลังให้ด้วยความหวาดกลัว ทันทีที่บทสวดท่อนแรกจบลง ลมพายุพัดกรรโชกแรง เทียนในมือเข้มดับวูบลง เหลือเพียงความมืดมิดอนธการ เข้มรีบจุดไฟแช็ก แต่เปลวไฟกลับเป็นสีเขียวมรกตแปลกตา แสงไฟสลัวส่องให้เห็นเงาคนจำนวนมาก ยืนล้อมรอบสายสิญจน์ พวกเขายืนนิ่งไม่ไหวติง ในความมืดที่มองไม่เห็นใบหน้า เข้มใจแข็งสวดมนต์ต่อ และสาดน้ำมนต์ออกไปรอบทิศ น้ำมนต์ที่สาดออกไปกลับกลายเป็นน้ำมันราดลงบนกองไฟ เหล่าวิญญาณผีตายโหง เริ่มแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าสุด ค่อยๆเดินเข้ามาหาสายสิญจน์ ร่างกายของเขาบิดเบี้ยว แขนขาหักพับไปคนละทิศทาง ศีรษะยุบลงไปครึ่งซีก เหมือนโดนรถสิบล้อทับจนแบน เขาเดินลากขาที่เละเทะเข้ามาจนชิดเขตป้องกันของเข้ม เลือดสีดำคล้ำไหลออกมาจากปากแผล หยดลงพื้นเป็นทาง เขาไม่ได้พูดอะไร แต่แสยยิ้มกว้างจนเห็นเหงือกเน่า มือที่หักงอยื่นเข้ามาจับสายสิญจน์ที่ขึงไว้แน่น สายสิญจน์ไหม้ไฟลุกพรึบขึ้นมาทันทีที่มือผีสัมผัส เข้มตกใจสุดขีดถอยหลังกรูด ชนบอยที่นั่งตัวแข็งทื่อ
วิญญาณตนอื่นๆ เริ่มทยอยเดินข้ามเขตที่ถูกทำลายเข้ามา หญิงสาวในชุดนักศึกษาที่เปียกโชกเดินเข้ามาหาบอย เนื้อตัวของเธอบวมอืด และมีตะไคร่น้ำเกาะตามร่างกาย ดวงตาถลนออกมานอกเบ้า จ้องมองบอยด้วยความอาฆาต เธออ้าปากกว้าง พ่นน้ำโคลนเหม็นเน่าใส่หน้าบอยเต็มๆ บอยกรีดร้องลั่น ปัดป้องใบหน้าด้วยความขยะแขยง ผีสาวคว้าข้อมือบอย แล้วกระชากลากถูออกไปนอกวง เข้มพยายามดึงเพื่อนไว้ แต่แรงคนสู้แห่งผีพรายไม่ได้ บอยถูกลากหายไปในความมืด พร้อมเสียงร้องโหยหวน เข้มเหลือตัวคนเดียวท่ามกลางฝูงผีตายโหงนับสิบ เขาชักมีดหมอออกมาถือไว้แน่นเพื่อป้องกันตัว แต่ผีเหล่านั้นไม่ได้เกรงกลัวอาคมของเขาเลยแม้แต่น้อย ชายร่างใหญ่ที่มีเชือกผูกคอเดินตรงเข้ามาหาเข้ม ลิ้นของเขาจุกปากยาวเฟื้อย และดวงตาแดงก่ำ เขาโยนเชือกบ่วงบาศมาคล้องคอเข้มอย่างแม่นยำ แรงดึงมหาศาลกระชากคอเข้มให้ลอยขึ้นจากพื้น เข้มดิ้นทุรนทุรายเท้าลอยเหนือพื้นหายใจไม่ออก เขาใช้มีดหมอตัดเชือกจนขาด ร่วงลงมาไอโคลกคลาก แต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัว ผีอีกตนก็กระโจนเข้าใส่ เป็นผีวัยรุ่นที่หน้าอกมีรูโหว่จากกระสุนปืนลูกซอง เขาขึ้นคร่อมร่างเข้ม แล้วกดไหล่ตรึงไว้กับผืนดิน เลือดสดๆไหลทะลักออกมาจากรูโหว่ราดรดหน้าเข้ม กลิ่นคาวเลือดรุนแรงจนเข้มแทบจะหมดสติไปตรงนั้น ผีวัยรุ่นล้วงมือเข้าไปในแผลตัวเอง แล้วควักเศษเนื้อ เขาพยายามยัดเศษเนื้อเน่าๆใส่ปากเข้มที่เม้มแน่น เข้มเบือนหน้าหนีสุดชีวิต น้ำตาไหลพรากด้วยความกลัว ทันใดนั้น ดินใต้หลังเข้มก็เริ่มยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว เข้มร่วงหล่นลงไปในหลุมศพเก่าที่ฝาโลงผุพัง เขาตกลงไปทับโครงกระดูกที่นอนสงบนิ่งอยู่ก้นหลุม ความเจ็บปวดจากการกระแทกทำให้เขาจุกจนตัวงอ ปากหลุมด้านบนมีเหล่าผีตายโหงมายืนชะโงกหน้าดู พวกเขามองลงมาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าแล้วเย็นชา แล้วเริ่มใช้มือและเท้ากอบโกยดินลงมาใส่เข้ม ดินร่วงกราวลงมาทับถมร่างเข้มอย่างต่อเนื่อง เข้มตะเกียกตะกายจะปีนขึ้น แต่ดินร่วงใส่ตาจนมองไม่เห็น เขาสำลักฝุ่นดินและกลิ่นศพจนหายใจติดขัด มือกระดูกของศพก้นหลุมขยับมาจับขาเขาไว้แน่น มันดึงรั้งเขาไว้ไม่ให้หนีออกไปจากหลุมมรณะนี้ เข้มใช้มีดแทงมือกระดูกนั้นจนแตกหักหลุดร่วง เขาปีนขึ้นมาได้ครึ่งทาง แต่ถูกผีคอขาดถีบตกลงไปอีก ร่างของเขากระแทกพื้นหลุมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนระบม เข้มร้องตะโกนขอชีวิตจนเสียงแหบแห้ง ไม่มีใครฟัง ดินถมสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงหน้าอกของเขาแล้ว ความอึดอัดและขาดอากาศหายใจเริ่มเล่นงานเขา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นเงาต้นไม้ไหวเหมือนปีศาจ ทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินแหวกวงล้อมเข้ามา เหล่าผีตายโหงแหวกทางออกด้วยความเกรงกลัว ปรากฏร่างของชายแก่หนังเหนียว สวมชุดหมอผีโบราณ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยสักอักขระสีดำเข้ม แต่ใบหน้าของเขาไม่มีผิวหนัง มีแต่กล้ามเนื้อแดงฉาน เขาคือวิญญาณหมอผีที่เคยมาลองของแล้วตายที่นี่ หมอผีผีย่อตัวลงนั่งที่ปากหลุมแล้วจ้องหน้าเข้ม เขาหยิบหัวกะโหลกคนตายขึ้นมา บริกรรมคาถาไร้เสียง แล้วโยนหัวกะโหลกนั้นลงมาใส่เข้มในหลุม หัวกะโหลกกระแทกหน้าอกเข้มแล้วกัดเสื้อเขาไว้แน่น ขากรรไกรของกะโหลกขยับกัดเนื้อหน้าอกเข้มจนเลือดซิบ เข้มกรีดร้องปัดป้องพัลวัน แต่กะโหลกนั้นกัดไม่ปล่อย หมอผีผีแสยยิ้มแล้วชี้มือสั่งบริวารให้รุมถึง ผีตายโหงนับสิบกระโดดลงมาในหลุมทับร่างเข้ม ร่างกายของเข้มถูกทับถมด้วยศพเน่าๆจนมิด
ความหนักอึ้งและความเหม็นเน่ากดทับจนสติหลุดลอย เขาเห็นภาพตัวเองกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในพวกมัน ถูกฝังลืมอยู่ในป่าช้าแห่งนี้ตลอดกาล ในวินาทีแห่งความเป็นความตาย เข้มกำพระเครื่องแน่น เขาตั้งจิตอธิษฐานถึงพ่อแม่และครูบาอาจารย์ แสงสว่างวาบเกิดขึ้น พร้อมแรงระเบิดของจิต กลุ่มผีกระเด็นออกไปคนละทิศละทางด้วยแรงสะท้อน เข้มตะเกียกตะกายปีนขึ้นจากหลุมด้วยแรงเฮือกสุดท้าย เขาคลานสีขาเหมือนหมาหนีตายออกจากดงศพ เสื้อผ้าขาดวิ่น เนื้อตัวเปรอะเปื้อนเลือดและน้ำเหลือง เขาวิ่งชนต้นไม้ล้มลุกคลุกคลานไปในความมืด จนกระทั่งมาเจอบอยนอนสลบอยู่ที่โคนต้นไทร เข้มลากเพื่อนวิ่งหนีออกมาจนถึงถนนใหญ่ที่มีไฟทาง ชาวบ้านที่ขับรถผ่านมาเห็นสภาพของทั้งสองคน ต่างพากันตกใจ นึกว่าเห็นผีหาซาตานหลุดออกมา
เข้มและบอยถูกนำส่งโรงพยาบาล และนอนรักษาตัวนาน บอยเสียสติกลายเป็นคนบ้า พูดจาไม่รู้เรื่อง เอาแต่พึมพำว่า น้ำ น้ำเน่า อย่าเข้ามา ส่วนเข้มแม้สติจะยังดีอยู่ แต่ร่างกายไม่เหมือนเดิม ผิวหนังบริเวณที่โดนกะโหลกกัด เริ่มเน่าเปื่อยลุกลาม รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย และส่งกลิ่นเหม็นเหมือนศพ เขาต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเจ็บปวดและหวาดระแวง ทุกคืนวันพระ เข้มจะได้ยินเสียงสวดมนต์เพี้ยนๆ ดังมาจากมุมมืดของห้องนอนที่ปิดตาย และเห็นเงาหมอผีหน้าแดงนั่งยองๆอยู่บนตู้เสื้อผ้า จ้องมองลงมาด้วยสายตาที่รอคอยการกลับไป วันหนึ่ง เข้มตัดสินใจกลับไปที่ป่าช้าศพปราบตอนกลางวัน เพื่อไปทำพิธีขอขมาลาโทษให้เรื่องจบสิ้น เขาเดินเข้าไปพร้อมเครื่องเซ่นไหว้ชุดใหญ่ แต่เมื่อก้าวเท้าเข้าเขตป่าช้า บรรยากาศก็เปลี่ยนไป ท้องฟ้ามืดครึ้มลงทันตาเห็นเหมือนกลางคืน ลมพายุพัดแรงจนต้นไม้หักโค่นขวางทางออก เข้มหันหลังจะวิ่งกลับ แต่ทางออกหายไปแล้ว กลายเป็นกำแพงต้นไม้หนาทึบที่ไม่มีช่องว่าง เสียงหัวเราะแหบพร่าดังมาจากทั่วทุกสารทิศ เงาดำจำนวนมากผุดขึ้นมาจากพื้นดินรอบตัวเขา พวกมันคือผีตายโหงชุดเดิมที่จำหน้าเขาได้แม่น กลับมาทำไม หรือคิดถึงพวกกู เสียงกระซิบเย้ยหยัน หมอผีเดินแหวกวงล้อมเข้ามาหาเข้มอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้มามือเปล่า แต่ถือเข็มสักเล่มยาว
เข็มสักที่ปลายแหลมเปื้อนเลือดสีดำข้น เขาจับแขนเข้มแล้วเริ่มลงมือสักยันต์อัปมงคล เข้มดิ้นรนเจ็บปวดเหมือนโดนไฟจี้ที่ผิวหนัง ตัวอักษรขอมโบราณปรากฏขึ้นบนแขนเข้มเป็นแนว เป็นการตีตราจองจำวิญญาณให้เป็นทาสรับใช้ ผีตัวอื่นๆเข้ามารุมจับแขนขาเข้มขึงพืชกลางลาน ผีคนตายโหงจากอุบัติเหตุรถชนคลานเข้ามา ร่างกายท่อนล่างของเขาแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี เขาจับขาเข้มแล้วเริ่มบิดกระดูกขาอย่างช้าๆ เสียงกระดูกขาเข้มแตกดังกรอบสนั่นป่าช้า เข้มกรีดร้องโหยหวนจนเส้นเสียงแทบขาด ผีอีกตัวที่หัวยุบหยิบก้อนหินขึ้นมาทุบที่แขนเข้ม ทุบซ้ำๆจนกระดูกแขนแตกละเอียดเหมือนแป้ง เข้มกลายเป็นคนพิการนอนดิ้นพลาดพลาดบนพื้นดิน ความเจ็บปวดเกินกว่ามนุษย์จะทนทานไหว หมอผีผีเดินเข้ามาเหยียบที่หน้าอกเข้มเต็มแรง เขาโน้มหน้าลงมาจนชิดแล้วพ่นน้ำหมากสีเลือดใส่ตา
เข้มแสบตาจนลืมไม่ขึ้น โลกมืดมิดลงทันที เขาถูกลากถูไปตามพื้นดินที่เต็มไปด้วยน้ำ ร่างกายครูดไปกับหินและรากไม้จนผิวหนังถลอกปอกเปิก เขาถูกลากไปที่หลุมศพหลุมเดิมที่เคยตกลงไป คราวนี้หลุมนั้นเปิดอ้ารอรับเขาอย่างหิวกระหาย ภายในหลุมมีน้ำเลือดขังอยู่ครึ่งหนึ่ง ส่งกลิ่นคาวคลุ้ง ผีช่วยกันจับร่างเข้ม โยนลงไปในหลุมเลือดนั้น เข้มตกลงไปจมน้ำเลือดที่เหนียวหนืดและร้อนระอุ เขาสำลักเลือดเข้าปอด ดิ้นรนหายใจไม่ออก ผีไตโงกระโดดตามลงมาทับร่างเข้มในหลุม พวกมันกดหัวเข้มให้จมมิดน้ำเลือดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เข้มพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่แขนขาหักหมดแล้ว ได้แต่ใช้คางเกาะขอบหลุมพะงาบงาบเหมือนปลาขาดน้ำ หมอผีผียืนอยู่ปากหลุม ถือจอบตักดินกลบลงมา ดินผสมก้อนหินร่วงหล่นใส่หัวเข้มแตกเลือดอาบ เข้มมองเห็นภาพสุดท้าย คือดินที่ค่อยๆปิดบังแสงสว่าง และใบหน้าของเหล่าผีที่ยิ้มเยาะอย่างสะใจ เสียงหัวเราะดังก้องกังวานในหูที่อื้ออึง เข้มขาดใจตายในหลุมนั้นด้วยความทรมานแสนสาหัส ไม่มีใครพบศพของเข้มอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น ชาวบ้านที่ไปหาของป่าเล่าว่า ได้ยินเสียงคนร้องไห้ เสียงร้องครวญครางดังมาจากใต้พื้นดินบริเวณนั้น และเห็นชายหนุ่มร่างกายบิดเบี้ยวเดินลากขาในป่า เนื้อตัวเต็มไปด้วยอักขระสีดำและมีเลือดไหลตลอดเวลา เขามักจะเดินเข้ามาขอส่วนบุญหรือขอให้ช่วยขุดศพ แต่พอใครจะเข้าไปช่วย เขาก็จะลายกลายเป็นควันดำ วิญญาณของเข้มได้กลายเป็นหนึ่งในผีตายโหง ที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในป่าช้าศพปราบชั่วนิรันดร์ คอยหลอกหลอนผู้คนที่หลงผิดเข้ามาลองของ เพื่อระบายความแค้นและความเจ็บปวดที่ได้รับ ใครที่ขับรถผ่านเส้นทางนั้นตอนดึกๆ ลองสังเกตดู อาจจะเห็นเงาคนยืนโบกมืออยู่ข้างป่าทึบ ร่างกายบิดงอผิดรูป และผิวหนังมีลายสักเต็มตัว อย่าจอดรับเด็ดขาดถ้าไม่อยากไปอยู่เป็นเพื่อนเขา เพราะนั่นคือเข้มที่กำลังรอคอยตัวตายตัวแทนคนใหม่ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตำนานป่าช้าผีตายโหงสบปราบ เรื่องราวที่ย้ำเตือนว่าไสยศาสตร์ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น การลบหลู่สถานที่และวิญญาณมีราคาที่ต้องจ่ายแพง หวังว่าผู้ฟังจะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทและมีสติ อย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในที่อโคจรเพียงเพราะความคึกคะนอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้และฟังจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ